วันดีสนุก
วันดีสนุกฟรี
ฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ตอนนี้ก็มุ่งเรื่องของการทำคลินิกทำให้คลินิกมันไปได้ไกลมากที่สุด อย่างตอนนี้ก็เป็นปีของการขยายสาขาเงี้ยครับก็กำลังจะมีสาขาอื่นๆ เพิ่มเข้ามาอีกเหมือน priority เราอ่ะมันคืองานคลินิก ฝั่งเนี้ยมันคือแบบเหมือนพาร์ทไทม์งานเสริมก็เลยอาจจะเห็นเห็นหน้าเห็นตาในวงการบันเทิงน้อยลง เพิ่งผ่านวันเกิดมาก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นเป็นเป็นวันเกิดที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียบเรียบง่ายๆอย่างเงี้ยครับก็คือกลับบ้านที่ต่างจังหวัดไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยครับซึ่งปกติก็เราก็ถ้าในทุกปีเนาะปกติมันจะแบบว่าเออต้องมีจัดงานวันเกิดหรือว่าแบบมีอีเวนต์กันหรือว่ามีกิจกรรมพิเศษอะไรเงี้ยแต่ปีนี้คือแบบ basic สุดอืม
ปีนี้แบบแฟนคลับแห่ให้กำลังใจไหมคะแบบช่วงวันเกิด
ก็เขาก็จะมีโปรเจกต์ของเขามันเป็นการแบบว่าลงภาพเขาเรียกนะลงภาพ happy birthday กันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถามว่าเออเขาเรียกนะใหญ่โตอลังการเหมือนทุกปีที่ผ่านมาไหมก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตอลังการปีนี้ก็คือเหมือนเรียบง่ายเพราะว่าตอนวันเกิดริทริทล็อกคิวลงไปที่ ที่ที่บ้านต่างจังหวัดที่ร้อยเอ็ดโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับอืม
คือปีนี้วันเกิดแฟนคลับไม่ได้แบบ มีซุ้มวันเกิดอะไรเลย
จริงๆเขาก็อยากจัดจริงๆเขาก็ คือส่วนใหญ่อะมันก็คือมันขึ้นกับว่าเราอะจะจัดวันเกิดกับเขาไหมอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าก็คือเหมือนอาจจะด้วยความไม่สะดวกอะไรหลายๆอย่างในในปีนี้บวกกับบวกกับจะบอกว่าไงดีอะ คิวมันเขาเรียกอะไรอะคือคิวงานมันก็ค่อนข้างแน่นหรือแบบเวลาทำงานเราก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีการจัด งานวันเกิดในปีนี้บวกกับคือมันก็เราก็มองว่าเราแบบ โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแล้วแล้วพอเขาเรียกอะไรอ่ะแบบอาจจะไม่เหมือนน้องๆแบบวัยรุ่นนักแสดงที่แบบว่าเออมีงาน meeting อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอ้ยปีนี้ไหนลองแบบเรียบๆง่ายๆดูอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อย่างตอนนี้แบบอายุสามสิบสองปีแล้วมีการวางแผนอนาคต
ไม่ต้องพูดอายุก็ได้แบบเพิ่งผ่านเพิ่งผ่านวันเกิดมาเออ
วางแผนยังไงบ้างคะ
วางแผนยังไงบ้างล่ะครับตอนนี้ก็มุ่งเรื่องของการทำเอ่อคลินิกนะครับทำให้คลินิกมันเอ่อเขาเรียกอะไรไปได้ไกลมากที่สุด อย่างตอนนี้ก็คือกำลังเอ่อเป็นปีของการขยายสาขาเงี้ยครับก็กำลังจะมีสาขาอื่นๆ เพิ่มเข้ามาอีกเงี้ยครับ จริงๆจริงๆก็อย่างที่บอกคือถ้าเกิดใครที่ติดตามริทแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะเขาจะรู้ว่าริทอ่ะตอนนี้โฟกัสอยู่กับงานงานคลินิก เพราะว่า คือจะบอกว่าไงดีอ่ะคือริท คือคลินิกมันก็เหมือนเป็นธุรกิจด้วยเนาะแล้วก็ การขยายสาขาหรือหรือหรือการ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้มันเติบโตขึ้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยมันต้องใช้เวลาเยอะมากขนาดลิตรวันลิตรลดวันที่ตัวเองตรวจ เข้าตรวจอะลดลงแล้วเพื่อมาทำงานบริหารอย่างเดียวอะทุกวันนี้ งานมันยังเขาเรียกนะเวลามันยังไม่พอที่จะ ทำงานให้มันทันเวลาเลยอาจจะเป็นที่ธุรกิจลิตอาจจะไม่ได้แบบมีหุ้นส่วน ทำแบบแยกๆกันในหลายๆหลายๆฝ่ายงานมันก็เลยมากองที่เราคนเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบต้องใช้เวลาที่จะโฟกัสกับมันค่อนข้างเยอะใช่ก็เลยอาจจะเห็นเห็นหน้าเห็นตาในวงการบันเทิงน้อยลงอะไรเงี้ยครับหรือว่ารับรับงานอื่นๆได้แบบน้อยลงไปอย่างเงี้ยครับอย่างซีรีส์เรื่องนี้ที่รับได้ก็เพราะอ่ะ ซีรีส์เขาสั้นเขามีหกตอนแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันเขาเขา เขา accept หรือว่าเขาเข้าใจเรื่องของคิวเราได้แล้วก็โอเครับรับงานนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เชิงวางหรอกครับมันแต่มันก็เหมือนเหมือน priority เราอ่ะมันคืองานคลินิก ส่วนฝั่งเนี้ยมันคือแบบเหมือนพาร์ทไทม์งานเสริมหรือแบบเมื่อประจวบเหมาะหรือเมื่อมีเวลาว่างแล้วก็เข้ามาทำงานส่วนนี้ซึ่งมันก็ยังเป็นส่วนที่มีความสุขแล้วก็เอ่อเป็นความความความชอบของเราอยู่อย่างเงี้ยครับอืม